ทุกคนคะในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ พลังงานกำลังขยายตัว ดังนั้นนี่คือวิธีที่ครูทาร่าจะให้กับทุกคนเพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับทุกคน ใช้เพื่อสร้างในวันที่ ยี่สิบห้า มกราเป็นวันที่ทรงพลังอย่างบ้าคลั่งเลยค่ะ เพราะมันเป็นวันที่ดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะของเรากำลังจัดแนวเดียวกัน กับพวกมันทั้งหมดจะเป็นเส้นตรงอย่างแท้จริง และใช่ค่ะ มันจะมองเห็นด้วยตาเปล่าของเรา แต่มันยังจะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่ง และก็ใช่อีกแหละค่ะ มันจะส่งผลกระทบต่อคุณ และนี่คือวิธีที่คุณสามารถใช้พลังงานนี้ วิธีที่คุณสามารถเตรียมวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พลังงานนี้เป็นพลังงานแห่งการสร้าง และคุณสามารถใช้พลังงานนี้เพื่อสร้างทุกสิ่งที่คุณต้องการ ดาวเคราะห์จัดแนวนี้พวกเขากำลังพยายามขยายพลังงานของกันและกันค่ะ คุณรู้ไหมคะว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแสดงออกของเราเสมอ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วมันกำลังขยายพลังงานฟรีของเรานั่นเอง มันเป็นพลังงานแห่งการสร้าง มันเป็นพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นพลังที่อุดมสมบูรณ์ที่เราสามารถทำงานได้ และไม่เพียงแค่นั้นนะคะ มันยังเป็นวันกระจกแรกของปี ดังนั้นเมื่อคุณบวก หนึ่ง สอง และ ห้า มันคือ แปด แปด วันเท่ากับ แปด ดังนั้นในเชิงตัวเลขนี้เป็นวันที่สวยงามสำหรับการสำแดง เพราะ แปด ตัวเลขแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และความเชี่ยวชาญ และความมั่งคั่งค่ะ และความสำเร็จ คุณเห็นไหมคะว่าวันนี้ทรงพลังแค่ไหน นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ใช้เวลาเพียง สาม นาทีของวัน และคุณทำสิ่งนี้ในกิจวัตรประจำวันตอนเช้าของคุณทุกวัน เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่องกันค่ะ เพราะพลังงานกำลังขยายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พวกเขากำลังเติบโตและเติบโตและเติบโต ดังนั้นที่คุณจะใส่อะไรออกไป และพลังงานที่คุณสั่นสะเทือน จะเติบโตและเติบโตค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ มีสมุดบันทึกสักเล่มหนึ่งและปากกา เก็บมันไว้บนโต๊ะข้างเตียงนอนของคุณค่ะ ในตอนเช้าทุกเช้าเมื่อคุณตื่นนอน ครูทาร่าแนะนำว่าอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์ของคุณหรือทำกิจกรรมใดๆ เมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณยังอยู่บนเตียง หยิบสมุดบันทึกประจำวัน และเขียนสามสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณที่คุณมีอยู่ในความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ ครูทาร่าจะยกตัวอย่างเช่น ครูทาร่าขอบคุณสามี ครูทาร่าขอบคุณกัลยาณมิตร ครูทาร่าขอบคุณคุณทุกคน ยกตัวอย่างสามตัวอย่างนะคะ ตอนนี้คุณจะรู้สึกถึงอารมณ์ของความกตัญญู คุณจะรู้สึกถึงความรักที่มีต่อสิ่งเหล่านี้ และนั่นค่ะเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะรู้สึกถึงอารมณ์ เพราะนี่คือกุญแจสำคัญ จากนั้นสิ่งถัดไปก็คือ คุณจะต้องเขียนสิ่งเดียวกันกับสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ แต่ในระหว่างสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ที่คุณจะเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ที่คุณไม่มีในปัจจุบัน ดังนั้นสิ่งเหล่านั้นจะเป็นอาการที่คุณกำลังพยายามนำเข้ามาค่ะ หรือว่าคุณกำลังพยายามสร้างในความเป็นจริงของคุณ ตัวอย่างเช่น ครูทาร่าแสดงในเรื่องการงานของครูทาร่า ครูทาร่าก็จะเขียนลงบนกระดาษในแผ่นที่สองถัดไป ครูทาร่าเขียนฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับพวกคุณ ขอบคุณสำหรับการงานที่เจริญรุ่งเรืองของครูทาร่า ครูทาร่ารู้สึกขอบคุณสามี และเมื่อทำสิ่งนี้คุณจะรู้สึกขอบคุณ คุณจะรู้สึกถึงความรักในสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน และคุณจะรู้สึกขอบคุณ คุณจะรู้สึกถึงความรักและอารมณ์นั้นสำหรับสิ่งที่คุณไม่มีในความเป็นจริงทางกายภาพของคุณ แต่เมื่อคุณรู้สึกถึงอารมณ์นั้น อารมณ์และความรู้สึกเป็นสื่อกลางอันดับหนึ่งสู่จิตใต้สำนึกของคุณนะคะทุกคน มันไม่ได้รับการมันไม่ได้รับการสนับสนุนในประสาทวิทยาศาสตร์ เนวิล กอดดาได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องรู้สึกถึงอารมณ์นั้นทุกเช้า คุณทำสิ่งนี้ทุกวัน สิ่งที่คุณกำลังทำคือ คุณจะนำความรู้สึกขอบคุณและความรักมาสู่วันของคุณทุกวัน โดยเฉพาะเมื่อคุณทำสิ่งแรกในตอนเช้า พลังงานนั้น พลังงานแห่งความกตัญญู พลังงานแห่งความรักนั้น จะขยายทุกวัน หลังจาก ยี่สิบเอ็ด วันคุณสามารถใช้พลังงานที่คุณสร้างขึ้น เพื่อแสดงสิ่งที่คุณต้องการและสร้าง อะไรก็ได้ค่ะที่คุณต้องการ ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ หนึ่ง คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการที่จะแสดงออกในเรื่องใดอย่างชัดเจน สอง คุณอาจจะอยากแสดงออกรถบ้านเงิน หน้าที่การงานของคุณอะไรก็ตามค่ะ คุณกำลังจะแสดงออกกลายเป็นตัวตนใหม่ของคุณ คุณกำลังแสดงออกและกลายเป็นตัวตนใหม่ และตัวตนนี้ก็คือการแสดงออกทั้งหมดของคุณ สิ่งนี้เรียกว่างานแสดงตัวตนค่ะ สาม คุณต้องเลือกตัวละครใหม่ ชื่อของอีโก้สำหรับตัวคุณเอง ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ค่ะทุกคน ตัวตนเวอร์ชั่นที่ดีกว่า ตัวตนเวอร์ชั่นที่สูงสุดของตัวเองที่แสดงออกถึงตัวตนของคุณทั้งหมด ความฝันของคุณ งานในฝันของคุณ ร่างกายในฝันของคุณ ทุกสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง ดังนั้นแทนที่จะแสดงออกมาเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เมื่อคุณแสดงตัวตนนี้ออกมาแล้ว คุณจะได้รับการแสดงออกทั้งหมดของคุณ เลือกชื่อสำหรับชื่อตัวตนอีกด้านของคุณนะคะ และทำความเข้าใจให้ชัดเจนเกี่ยวกับทุกสิ่ง ตัวตนใหม่นี้มีทุกสิ่งที่พวกเขามีในความเป็นจริงค่ะทุกคน และทำความเข้าใจให้ชัดเจนเกี่ยวกับความรู้สึกของพวกเขาในแต่ละวันว่า พวกเขาจะคิดอย่างไร พวกเขาจะรับรู้โลกอย่างไร ทำความเข้าใจให้ชัดเจนเกี่ยวกับวิธีที่พวกเขาเดิน พวกเขายืนหยัดในวิธีที่พวกเขาพูดชัดเจนว่า ใครอยู่ในชีวิตของพวกเขา ชัดเจนว่าพวกเขาดูเป็นอย่างไร ชัดเจนในทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีรายละเอียดมากและต่อไปเราจะใช้อย่าลืมตั้งชื่อนะคะทุกคน สองตัวตนใหม่ของคุณนะ การแสดงออกทั้งหมดที่ตัวตนใหม่ของคุณ ตัวตนใหม่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ที่คุณจะต้องทำในตอนเช้าและตอนกลางคืน คุณจงสร้างกิจวัตรประจำวันทั้งหมดให้กับตัวตนใหม่นี้ของคุณ เช่น ตื่นเช้าขึ้นมา คุณอาจจะตื่นตั้งแต่ หกโมงเช้า หลังจากนั้นคุณไปเข้ายิมทันทีนะคะ คือสำคัญมาก คุณทำกิจวัตรในตอนเช้าสำหรับตัวตนใหม่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ ในฐานะตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ ในฐานะตัวตนเก่าของคุณ คุณจะทำกิจกรรมประจำเช้าของคุณได้อย่างไรในตอนเช้าในทุกๆวันนะคะ เหมือนที่ครูทาร่ายกตัวอย่างคือ คุณอาจจะตื่นตอน หกโมงเช้าและไปยิมทันที หากคุณกำลังทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง ร่างกายอาจจะทานอาหารที่มีประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพ หรืออาจจะดื่มน้ำให้เพียงพอมากขึ้นนะคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะยุ่งมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าให้เลือกกิจกรรมที่ตัวตนที่สูงสุดของคุณจะทำ ซึ่งปกติคุณจะไม่ทำในตอนนี้ใช่ไหมคะ หรือในอดีตของคุณ แต่ว่าในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ สิ่งที่คุณทำก็คือการปรับความถี่ การสั่นสะเทือนของคุณให้สอดคล้องกับความถี่การสั่นสะเทือนของตัวตนใหม่ของคุณนั่นเอง และเมื่อคุณปรับความถี่ทั้งสองนี้ตรงกัน และเมื่อคุณมีพลังงานทั้งหมดนี้ที่ถูกสร้างขึ้นบนโลก ในขณะนี้พร้อมกับการปรับตำแหน่งของดาวเคราะห์กับเลขแปด พลังงานนี้จะขยายตัวและแข็งตัวขึ้นเข้าสู่ความเป็นจริงของคุณ ดังนั้นให้แน่ใจค่ะว่าคุณสั่นสะเทือนที่ความถี่ การสั่นสะเทือนที่แน่นอนของตัวตนใหม่ของคุณ ดังนั้นทุกคนคะ อย่าลืมทำติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน และใส่ความตั้งใจลงไป และหากได้ผลลัพธ์อย่างไร เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า